สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru-tik และบทเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาล 3 วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 จังหวัดของฉัน เรื่องที่ 2 ผู้ว่าราชการจังหวัด ประเทศไทย จากที่ได้ทราบกันมาแล้วว่าในประเทศไทยของเราประกอบด้วยจังหวัดทั้งหมด 77 จังหวัด และหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดอุดรธานีของเรา ซึ่งแต่ละจังหวัดจะปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดนั้นๆ และจังหวัดอุดรธานีมีผู้ว่าราชการจังหวัดชื่อ นายสยามสิริมงคล ฝึกอ่านคำศัพท์
P pot หม้อ P pot หม้อ P pot หม้อ K cot เตียงเด็ก เปล K cot เตียงเด็ก เปล K cot เตียงเด็ก เปล H hot ร้อน H hot ร้อน H hot ร้อน T tot เด็กเล็ก T tot เด็กเล็ก T tot เด็กเล็ก
เกมการศึกษาวันนี้ค่ะ เรียงลำดับความสัมพันธ์ เรามาสังเกตรูปภาพความสัมพันธ์กันเลยนะคะ รูปที่ 1 ค่ะ ศาลากลางจังหวัด นายอำเภอ ผู้ว่า ศาลากลางจังหวัด นายอำเภอ ผู้ว่า และอะไรในช่องสี่เหลี่ยมคะ เก่งมากเลยค่ะ ศาลากลางค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ภาพแรกค่ะ นายอำเภอ ศาลากลางจังหวัด ผู้ว่า นายอำเภอ ศาลากลางจังหวัด ผู้ว่า และอะไรคะ สุดยอดเลยค่ะ นายอำเภอค่ะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้ในหน้าที่ 34 ค่ะ หน่วยที่ 12 เรื่องที่ 2 คำชี้แจงคือ เด็กๆดูภาพผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังเตรียมจัดงานประจำปีของจังหวัด และเขียนสระอลงในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อให้คำที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวจะเติมสระอให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยค่ะ คำแรกค่ะ งอองอ อีกครั้งนะคะ งอองอ คำต่อไปค่ะ ซออซอ ออูอูไม้โทอู้ ซออู้ อีกครั้งนะคะ ซออซอ ออูอูไม้โทอู้ ซออู้ ต่อไปคำที่3ค่ะ ตออตอ มอไอไมไม้โทไม้ ตอไม้ อีกครั้งนะคะ ตออตอ มอไอไมไม้โทไม้ ตอไม้ เด็กๆสามารถเติมสระอได้เลยค่ะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้ ในหน้าที่ 35 หน่วยที่ 12 เรื่องที่ 2 คำชี้แจงคือ เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกของภาพคำตอบที่หายไป เรามาทำร่วมกันในตัวอย่างข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ เรามาดูรูปภาพความสัมพันธ์ภาพแรกค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลากลางจังหวัด ผู้ว่า ผู้ว่า ศาลากลาง ผู้ว่า ผู้ว่า ศาลากลาง ผู้ว่า ผู้ว่า ศาลากลาง และอะไรอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมคะ เด็กๆสังเกตดูด้านขวามือคำตอบ สามารถเลือกคำตอบกากบาทได้เลยนะคะ และในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ทำเองได้เลยค่ะ ใบงานเสริมทักษะค่ะในหน้า 97 หน่วยที่ 12 เรื่องที่ 2 คำชี้แจงคือ เด็กๆขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย o t หรือ o t ot แล้วลากเส้นพาผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัด และอ่านออกเสียงคำศัพท์ คำศัพท์เหล่านี้เราฝึกอ่านกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ หากเด็กๆจำไม่ได้หรือไม่แน่ใจ กลับไปทบทวนในช่วงการฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ เรามาช่วยกันพาผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางไปทำงานกันเถอะค่ะ เริ่มต้นที่ด้านล่าง มีทางสองทาง เด็กๆคิดว่า ควรจะเดินทางไปทางไหนคะ ที่ลงท้ายด้วย อ เท อ t เก่งมากเลยค่ะ ไปทางรูปภาพหม้อนะคะ มีเส้นทางอีกหลายทางที่จะเดินทางไป คุณครูจะให้เด็กๆฝึกสังเกตและทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อและชั้นอนุบาลด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่2ผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้คุณ Kru-tik ต้องขอตัวลาก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย